อยู่ในเก๊ะมันไม่รู้ใช่ไหมว่ามันเยอะขนาดไหน เอาไปครับอึ๊บ ทุกคนครับผมทำมาแล้ว <laughs> โอ้โห26 ชั่วโมง 45 นาทีนะครับ สวัสดีครับผมเป็ดนะครับและผมเป็นคนที่เก็บใบเสร็จทุกอย่างที่ซื้อครับ ก็คลิปนี้จริงๆจะมาเล่าให้ฟังแหละว่าตั้งแต่ผมแบบทำงานมีเงินเดือนเนี่ยหาเงินใช้เองครับผมก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายครับมาตลอดคือมีใบเสร็จอะไรเนี่ยผมเก็บไว้ตลอดการซื้อครั้งไหนไม่มีใบเสร็จผมก็จดไว้นี่เดี๋ยวให้ดูผมจะมีสมุดเล่มเล็กๆนี่อย่างนี้ผมก็จะจดไว้นะว่าผมใช้เงินใช้อะไรยังไงบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็จะแบบเป็นอาหารเช้าเป็นขนมเป็นอาหารกลางวัน <laughs> ค่ามอไซค์นี่มีอันนี้เขียนว่าค่าโง่350 บาทค่าโง่ <laughs> อะไรไม่รู้เหมือนกันนะ ส่วนใหญ่วันหนึ่งก็ใช้ไม่ค่อยเยอะนะครับสมัยก่อน10 บาท20 บาทคืออยู่โรงงานอาหารมันถูกครับแล้วก็เนี่ยวันนี้ออกไปข้างนอกก็จะมีค่าเดินทางนู่นนี่นั่นนะเยอะหน่อยวิธีการที่ผมจดเนี่ยก็คือผมจะเก็บใบเสร็จไว้ถึงเวลาที่แบบมานั่งเขียนเนี่ยผมก็เอาใบเสร็จออกมาปุ๊บเขียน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 อันไหนเขียนเสร็จแล้วผมก็ทิ้งใบเสร็จไปอันไหนไม่มีใบเสร็จผมก็มาจดไว้อย่างเงี้ยครับซึ่งพอจดไว้ในนี้แล้วยังไงต่อครับ นี่ครับผมเอามาทำข้อมูลเห็นไหมอาหารขนมค่าเดินทางแต่ละอย่างกี่บาทอะไรเงี้ยก็จะใส่ไว้แล้วก็จะเอามารวมครับเป็นเดือน แต่ละเดือนผมใช้อะไรเท่าไหร่เสร็จแล้วนะก็มาทำเป็นกราฟก็จะมีข้อมูลว่าแบบอ๋อแต่ละเดือนใช้เท่าไหร่เดือนไหนใช้เงินเยอะเดือนไหนใช้เงินน้อยอะไรก็ว่าไปแล้วก็มีรวบรวมไว้นี่เดือนนี้เข้าออกกี่บาทยังไงเก็บเงินไว้กี่เปอร์เซ็นต์ก็มามอนิเตอร์นะก็ผมทำอย่างเงี้ยครับมาตลอดเลยตั้งแต่ทำงานประจำแต่ว่าพอลาออกมานะครับ มาทำนู่นทำนี่นั่นที่แบบไม่ได้เงินเดือนนะครับโหมันเป็นเรื่องยากนะที่จะทำเพราะว่ามันเจ็บปวดเหมือนกัน <laughs> จากแบบเก็บเงินได้เดือนละ 80% 60% 40% เงี้ยมันแตกต่างมากผมก็เลยค่อนข้างเจ็บปวดนะครับที่จะทำรายรับรายจ่ายผลก็คือไม่ได้ทำครับ ตลอด 3-4 ปีนี้ไม่ได้ทำเลยครับแต่ว่า ผมยังเก็บใบเสร็จทุกอย่างไว้อยู่นะครับคือนิสัยเราก็ยังเหมือนเดิมครับเราซื้อของเราเก็บใบเสร็จไว้ตลอดแล้วก็แบบไม่ทิ้งไง <laughs> จะทิ้งก็ต่อเมื่อเนี่ยเอามาลงข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วปรากฏว่ายังไงครับนี่มาดูมา นี่ครับอันนี้ก็โต๊ะผมนะนี่มาดู ปึ๊บ โอ้โห ก็เนี่ยครับใบเสร็จเดี๋ยวดูเดี๋ยวมาค้นดู โอ้โห บ้าไปแล้ว <laughs> เยอะจริงเยอะจริงคือถึงเวลาอันนี้นี่กระเป๋าตังค์ผมนะเนี่ยผมก็จะ เนี่ยเก็บไว้อย่างนี้ถึงเวลาเนี่ยก็เอาใบเสร็จเนี่ยครับ ยัดเข้าไปอย่างนี้ก็ทำมาเรื่อยๆนะทำมาตลอดนะครับ วันนี้ผมจะมาเคลียร์นี่ครับ นี่ มานั่งทำบัญชีกันเรียกว่าน่าจะประมาณ3ปีได้ครับที่แบบไม่ได้นั่งทำนะครับผมเนี่ยนั่งเรือบ่อยนะครับนี่ก็จะมีเนี่ย ตั๋วเรือเยอะมากมีโอ้โห อะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับไปรษณีย์ตั๋วรถเมล์ก็มีแบบ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามานั่งทำบัญชีกันอ่ะก็เอานี้มาครับมาใส่ใบเสร็จ อ๋อ อยู่ในเก๊ะมันไม่รู้ใช่ไหมว่ามันเยอะขนาดไหน เอาไปครับอึ๊บ นี่ครับเศษซากอารยธรรมแล้วก็ คือตอนแรกมันเริ่มจากอยู่ในกล่องนี้ครับอยู่ในแฟ้มนี้ แค่ขนก็เหนื่อยแล้วครับ <laughs> หมดหรือยัง นี่ เคลียร์ไปให้หมดนะครับน่าจะหมดแล้ว ก็นี่ครับกองเท่านี้เดี๋ยวขึ้นไปทำโต๊ะข้างบน ไป อึ๊บ อ๋อ ไปเจอข้างบนเลยไป นี่ครับมาแล้วมา อึ๊บก็ mission วันนี้นะครับเคลียร์กองนี้ให้หมด เดี๋ยวเราค่อยๆแบ่งไปดีกว่านะ มาลุย โอเคครับเริ่มจาก Copy มาก่อนนะผม Copy มาแล้วก็ มาเริ่มที่อันใหม่แล้วก็มาดู วันเดือนปีนะครับ จะบอกว่าเก็บไว้นานนะมันเริ่มจางครับมัน ทำได้ไหมเนี่ย แล้วก็ผมต้องแบ่งประเภทใหม่นะต้องมานั่งคิดนะครับว่าเราจะแบ่งค่าใช้จ่ายเป็นประเภทอะไรบ้างเช่นอาหารเช้ากลางวันเย็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอะไรนู่นนี่นั่น เหนื่อยเลยครับ มาก็มาเริ่มทำครับผมก๊อปปี้ของเก่ามานะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาแก้ด้านบนตรงนี้อาหารขนมเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ 7-Eleven ครับค่าเดินทางทางด่วนค่าน้ำมันอันนี้ค่าเดินทางสาธารณะที่จะเกิดปัญหาคือพวกตั๋วรถเมล์ตั๋วเรือนะครับผมก็จะแยกไว้เลยมันไม่มีวันที่บอก แล้วก็ไอ้ที่จางๆเนี่ยมันก็ยังเหลืออยู่นะเดี๋ยวเราต้องมาเพ่งกันว่าแบบ ยังไง ทุกคนอาจจะเกิดคำถามว่าแบบ ทำเพื่ออะไรครับถ้าถามว่าทำเพื่ออะไรใช่ไหมไอการเอาข้อมูลเก่าๆมาทำครับมันทำให้เราแบบแบ่งประเภทได้ว่าเราจะเก็บข้อมูลยังไงแต่ถ้าเกิดเราเริ่มใหม่เลยครับก็ได้แต่มันจะมีช่วงหน่วงๆก็คือช่วงแบบเดือนแรก2เดือนแรกเงี้ยที่เรายังแบ่งประเภทไม่ได้นะว่าค่าใช้จ่ายเรามีอะไรบ้างเราก็ต้องแบบเก็บข้อมูลไปสักพักก่อนเราถึงจะเริ่มแบ่งประเภทได้ว่าอ๋อพฤติกรรมเราเป็นแบบนี้เรากินอาหารช่วงนี้ช่วงนั้นแล้วเราก็จะเริ่มรู้ครับว่าเราแบบควรจะแบ่งประเภทค่าใช้จ่ายเราเป็นอะไรบ้างช่วงแรกที่ผมทำนะผมไม่ได้แบ่งประเภทก็คือจดแค่ว่าเช้ากลางวันเย็นเนี่ยใช้อะไรบ้างปรากฏว่าข้อมูลที่ได้มันไม่โอเคเลยครับมันไม่ต่างกับแบบเงินเข้าออกจากบัญชีเท่าไหร่นะข้อสำคัญก็คือควรจะแบ่งประเภทให้มันละเอียดวิธีเริ่มก็เริ่มง่ายๆครับเริ่มจากเนี่ยทำอย่างนี้ก่อนก็ได้ครับ ครับทุกคนก็ทำมาชั่วโมงครึ่งได้นะครับได้ผลงานมาแค่นี้นี่ อันนี้คือที่ทำเสร็จแล้วนะครับทิ้งได้แล้วก็ อันนี้ยังไม่เสร็จ อันนี้ยังไม่เสร็จแล้วก็นี้แยกไปแล้ว อันนี้ก็ยังไม่เสร็จก็ เดี๋ยวไปพักก่อนนะครับเดาว่าแบบต้องใช้เวลาวันสองวันนะครับถึงจะหมด โอเคครับทุกคนก็ผ่านไปหลายวันนะครับกลับมาทำอีกรอบหนึ่ง ผมรู้สึกว่า มันเยอะมากก็เลยเนี่ยเอาพวกนี้มานี่คือ ลิ้นชักนะครับก็จะมาใส่แยกใบเสร็จแต่ละแบบ เช่น อันนี้น่าจะใส่ นี่ ใบเสร็จทางด่วนครับก็ใส่เข้าไปปั๊บนี่เมื่อกี้ผมนั่งแยกตั๋วเรืออยู่ก็ใส่ไว้ ตั๋วรถเมล์โอเค ทีนี้ก็แยกประเภทได้แล้วนะครับ ที่เหลือเนี่ยน่าจะใส่ใบเสร็จที่คิดราคาแล้ว ส่วนใบเสร็จที่ยังไม่ได้ลงข้อมูลครับก็จะไว้แถวๆนี้แหละนี่มันก็จะคล้ายๆแบบ ASMR ที่อาหารเต็มโต๊ะเราก็ค่อยๆกินจนหมดใช่อันนี้เป็น ใบเสร็จเต็มโต๊ะค่อยๆคีย์ข้อมูลจนหมดแล้วก็มันก็จะหายไปนะ หวังว่ามันจะหายไปนะครับ โอเค เริ่มทำต่อมาแล้วผมก็จะเล่าไปเรื่อยๆด้วยนะว่าเฮ้ยมันมีข้อดีอะไรบ้างนะในการทำเพราะผมก็ทำมานานแล้วนะครับทำมาแบบหลายปีอะประโยชน์ที่ผมได้อย่างแรกเลยนะเห็นแบบชัดมากก็คือนิสัยของเรา <laughs> นิสัยการแบบใช้เงินของเราเทียบกับผลกระทบทางการเงินที่มันเกิดขึ้นนะเช่นช่วงไหนเราแวะเซเว่นบ่อยใช่ไหมกินขนมเยอะอะไรอย่างนี้มันก็จะเห็นว่าแบบเราเสียเงินเท่าไหร่ต่อวันหรือช่วงไหนเราปาร์ตี้บ่อยไปสังสรรค์อะไรบ่อยๆมันก็จะเห็นชัดเจนนะว่านอกจากว่ามันจะบันทึกว่าเราใช้เงินอะไรด้วยเนี่ยมันก็บันทึกด้วยว่าเราอะใช้ชีวิตยังไงบ้างนะครับเพราะการใช้เงินมันก็สะท้อนการใช้ชีวิตอะสมมติเราสูบบุหรี่วันละซองเราเสียเงินให้กับบุหรี่เท่าไหร่อะไรเงี้ยการทำรายรับรายจ่ายมันก็ช่วยได้เยอะหรือว่าแบบเรากินติดชานมไข่มุกใช่ไหมนี่นอกจากอ้วนแล้วเรารู้ด้วยเราเสียเงินให้ชานมไข่มุกเท่าไหร่สมมุติเสียแบบเดือนละ 2,000 เงี้ยโอ้แถมความอ้วนมาด้วยเนี่ยเราก็จะมีแรงจูงใจมากขึ้นนะในการแบบไม่กินชานมไข่มุก มันก็จะช่วยให้เราห้ามใจตัวเองได้เห็นปะพวกข้อดีที่เกี่ยวกับนิสัยการใช้ชีวิตก็เนี่ยประมาณนี้ส่วนข้อดีอย่างนะอันนี้เจ๋งมากเป็นข้อดีระยะยาว คือมันทำให้เราวางแผนได้ครับแล้วก็รู้ว่าแบบถ้าเกิดเราใช้ชีวิตแบบนี้ปั๊บสิ้นปีเราจะมีเงินเก็บประมาณเท่าไหร่จะเรียกว่าคำนวณได้ก็ได้กึ่งๆแล้วกันเช่นสมมุติเราไปปาร์ตี้สัปดาห์ละครั้ง1เดือนใช่ไหมเราอาจจะเสียเงินค่าปาร์ตี้ประมาณ 5,000 ต่อเดือนถ้าเกิดนับไปใช่ป่ะสิ้นปี 5,000 คูณ 12นั่นแหละ 60,000 โอ้ 60,000 ไปซื้อบิตคอยน์นี่รวยไปแล้วนะครับหยอกหยอกซื้อตอนมันถูกหรือมันต้องถูกซื้อตอนนี้ก็ 60,000 อาจจะเหลือ 20,000 แล้วก็ เลือกชีวิตได้เลือกปรับเปลี่ยนแผนชีวิตได้ว่าเราจะกินแบบชานมไข่มุกทุกวันจะกินสตาร์บัคทุกวันแล้วก็มีเงินเก็บน้อยลงปีละ 12,000 ไหมอะไรเงี้ยมันก็วางแผนได้แล้วพอเราวางแผนเงินที่เราเก็บได้ครับมันก็สามารถที่จะวางแผนระยะยาวได้มากขึ้นเช่นจะแต่งงานจะต้องเก็บเงินไปแต่งงานหรือว่าจะซื้อบ้านซื้อรถอยากจะมีรถใช่ไหมก็ต้องคำนวณว่าเฮ้ยเราจะต้องมีเงินไว้ผ่อนเดือนละเท่าไหร่เราถ้าเกิดเราเลิกพฤติกรรมตรงนี้ปุ๊บเราก็จะมีเงินไปผ่อนรถ เลิกปาร์ตี้มีเงินไปผ่อนรถเลิกชานมไข่มุกมีเงินซื้อมือถือใหม่อะไรอย่างนี้ หรือถ้าเกิดอยากจะทำธุรกิจใช่ไหมเราก็คำนวณได้หรืออยากจะส่งเงินให้พ่อแม่ทุกเดือนเท่านี้มันก็คำนวณได้หรืออย่างผมแบบอยากจะลาออกจากงานมาทำ YouTube มันก็คำนวณได้ว่าเฮ้ยเราต้องมีเงินเก็บเท่าไหร่แล้วก็ใช้ชีวิตประมาณไหนแล้วจะอยู่ได้กี่ปีอะไรประมาณนี้สมมติถ้าเกิดกะไว้ว่า YouTube จะทำ2ปีถ้าเกิดไม่ดังก็จะกลับไปทำงานประจำแล้วก็คำนวณได้ต้องมีเงินเก็บเท่านี้เท่านี้ หลักๆนะข้อดีผมที่ผมแบบเห็นชัดมากๆประมาณนี้ถ้าเกิดใครที่ทำรายรับรายจ่ายอื่นแล้วแบบเห็นข้อดีอื่นก็คอมเมนต์บอกได้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวผมก็ทำไปนี่แยกเสร็จแล้วตั๋วเรือโอ้คุยไปแยกใบเสร็จเรียบร้อยตั๋วเรือตั๋วรถเมล์ใบเสร็จทางด่วนนะครับ เนี่ยอันนี้เห็นชัดมากเลยนะใบเสร็จทางด่วนถ้าเราแบบออกจากบ้านเร็วหน่อยไม่ต้องขึ้นทางด่วนประหยัดเงินได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวผมนั่งคีย์ข้อมูลยาวๆแล้วกันเคลุยครับอย่างวันที่2เนี่ยผมก็นั่งทำไปนะครับใช้เวลาไปประมาณ6ชั่วโมงครึ่ง ก็นั่งทำไปอดทนไปแล้วก็จริงๆเนี่ยที่ผมมาทำก็แบบอยากจะมอนิเตอร์ประมาณนึงครับว่าเฮ้ยไลฟ์สไตล์เราก็เปลี่ยนนะการใช้เงินเนี่ยเราเปลี่ยนไปจากช่วงแรกๆประมาณนึงก็ทำไปแล้วก็ข้ามมาวันที่3นะครับ ที่บอกว่าไลฟ์สไตล์เปลี่ยนก็แบบอย่างเช่นมีค่าคนตัดต่อมีค่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็อยากจะช่วยเหลือค่าใช้จ่ายของครอบครัวด้วยครั้งนี้ผมก็รวมครับค่าใช้จ่ายของครอบครัวเนี่ยเข้ามาคิดด้วยไม่ได้คิดแค่ของส่วนตัวคนเดียวแล้วก็เรียกว่าจะช่วยให้ผมแบบเห็นภาพได้กว้างขึ้นก็ทำไปครับอย่างวันที่3เนี่ยก็หมดไปอีก5ชั่วโมงครับ โอเค วันนี้ทำวันที่4นะครับวันที่2กับวันที่3ทำไปประมาณ11ชั่วโมงครึ่ง ก็รวมกับวันแรกทำไปชั่วโมงครึ่งใช่ไหมเป็นทำมาแล้ว13ชั่วโมงนะครับวันนี้อยากจะทำให้เสร็จจริงๆเหลือ กองนี้ แล้วก็กล่องเนี้ยผมเคลียร์ไปเยอะแล้วนะครับเหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้ แล้วก็เหลือตั๋วค่าเดินทางพวกนี้นะครับ อ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งผมพัฒนามาครับนี่ อยากอวด Excel ผมมีปุ่มนี่เลือกได้ว่าอยากจะแบบเลื่อนไปเดือนไหนนะนี่ 19H1 ใช่ไหมก็คือครึ่งปีแรก 2019 กดไปปุ๊บมันก็จะเลื่อนมาปี 2019 ก็คือต้นปี 2019 19H2 ก็คือกลางปี 2019 กดไปก็จะเลื่อนมาก็คือไม่ต้องคอยแบบสกอร์ไปเงี้ยครับก็กดได้อยากไปตอนไหน ก็เป็นมาโครนะเขียนนิดหน่อยทำอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยครับโอเคครับอยากอวดแค่นี้เดี๋ยวนะที่เหลือทำต่อเดี๋ยววันนี้จะทำให้เสร็จ ขอให้ทำให้เสร็จ ไม่งั้นไม่ได้ลงคลิปสักทีมา ก็เดี๋ยวเคลียร์กองนี้กองนี้แล้วก็มากองนี้นะครับ ก็เมื่อกี้เบรกกินข้าวนะครับมาทำต่อก็ ที่ผมได้เพิ่มอีกนะครับนึกได้เมื่อกี้คือผมเห็นเงินเฟ้อครับจากกินบอนชอนอ่ะ6ชิ้น150บาทเดี๋ยวนี้6ชิ้น200บาทเนอะอันนี้ก็แบบชัดมากแล้วก็อันนี้นี่ครับจะบอกว่าทั้งหมดเนี้ยมันเริ่มมาจากถุงนี้นะ เนี่ยทุกอย่างจะอยู่ในถุงนี้แล้วมันก็ขยายมาอยู่ในกล่องนี้ ถุงนี้ก็ใส่ไว้ในกล่องใช่ไหมแล้วทุกอย่างก็เริ่มมาอยู่ในกล่องนี้แล้วจากกล่องเนี่ยก็ไปอยู่ในเกะซึ่ง <laughs> มันล้นมาเรื่อยๆนะ ก็ล้นมาจนเนี่ย <laughs> เยอะขนาดนี้ครับเดี๋ยวรีบเคลียร์ผมอยากเคลียร์กล่องนี้แล้วเดี๋ยวเคลียร์ กองนี้ แล้วก็เคลียร์กล่องนี้มันจะได้แบบโล่งๆนะ เหลืออยู่แค่กองนี้พอมาครับลุย เอานี้เสร็จต่อด้วยนี้ไป ก็พอเคลียร์ใบเสร็จเสร็จปุ๊บผมก็มาต่อที่ตั๋วเรือครับ ตั๋วเรือเนี่ยพิเศษหน่อยคือมันแบ่งตามราคาได้ผมก็แจกเหมือนแจกกองไพ่เลยนะ <laughs> พอได้ราคาเป๊ะๆก็มาคีย์มันก็สะดวกครับ โอเคเคลียร์ครบครับ ต่อไปค่าทางด่วน ตั๋วเรือเสร็จก็มาต่อใบเสร็จค่าทางด่วนครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันแบ่งๆแล้วมันก็จะคีย์ง่ายขึ้น โอเค เสร็จแล้วถุงนี้ นี่กองนี้ เคลียร์ครับ เหลือแค่นี้ สู้สู้ สู้สู้ สู้สู้สู้ตึ๊ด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  อย่างวันที่4นี่ผมโหทำทั้งวันเลยครับ ใช้เวลาประมาณ10ชั่วโมงครับ เรียกว่าทำหลังขดหลังแข็งแล้วก็ฟังพอดแคสต์ไปด้วยทำไปด้วยอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่ได้เสียเวลาเปล่าๆนะครับ จนมาถึงวันที่5เนี่ยครับ วันที่5ก็ยังนั่งทำต่อครับ ทำไปเรื่อยๆเรียกว่าระหว่างทำเนี่ยมันก็มีงอกประเภทค่าใช้จ่ายขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับคนทำใหม่ๆนะแรกๆประเภทค่าใช้จ่ายก็ยังไม่ค่อยแบบเยอะมากครับแต่พอเราเจอประเภทนู้นประเภทนี้ที่เราอยากจะรู้ว่าสมมุติเราอยากรู้ว่าเรากินกาแฟไปเนี่ยทั้งปีเท่าไหร่แล้วก็สามารถแยกประเภทออกมาได้ว่าเฮ้ยอันนี้เป็นค่ากาแฟ จากตอนแรกเราอาจจะแบบไม่ได้แยกออกมาใช่ไหมถ้าแยกออกมาเราก็จะเห็นชัดขึ้นว่านี่ค่ากาแฟถ้าเกิดเราสะสมของเล่นเราก็แยกประเภทออกมาเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยค่านี้เป็นค่าของเล่นแล้วก็จะได้ข้อมูลที่เราอยากรู้ได้ชัดเจนขึ้นแล้วผมก็นั่งทำต่อไปประมาณ4ชั่วโมงจนเหลือกองสุดท้ายเนี่ยครับ ทุกคนครับผมทำมาแล้ว <laughs> โอ้โห26ชั่วโมง45นาทีนะครับตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือนิดเดียวผมก็จะทำบัญชี3ปีเสร็จ ทำบัญชี กี่ชั่วโมงอ่ะ27ชั่วโมงแล้วกันบ้าบอ มาลุย ส่วนกองที่เหลือเนี่ยจะเห็นว่ามันเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมใช้เวลาแค่8นาทีเอง แล้วว่าถ้าเกิดทำเรื่อยๆเงี้ยครับมันใช้เวลาไม่นาน เหลือแค่นี้ 27ชั่วโมงนะผมว่า27ชั่วโมง อ่ะรวมมามัดรวมกันมา ก็มาลองดูรายละเอียดที่ผมทำกันนะครับ นี่ผมก็จะเลือกช่วงเวลาก่อนว่าช่วงเวลาไหนก็กดปุ่มไปแล้วหาวันที่ พอเจอวันที่แล้วเนี่ยก็มาดูประเภทครับ พอได้ประเภทปุ๊บแล้วก็ใส่ราคาลงไป
นี่ค่าน้ำมันนะครับ 1,970
ก็ถือว่าเสร็จแล้วแผ่นหนึ่ง
90 39
นี่ก็มาเลือกช่วงเวลาหาวันที่ต่อแล้วก็เนี่ยกรอกลงไป
นี้ Dairy Queen 35 บาท ผมชอบกินพิซซ่านะ เพิ่งรู้เหมือนกันว่าชอบกินพิซซ่า 27 7 18 382 นี่คือซื้อของเข้าบ้านซีอิ๊วนู่นนี่นั่น 59
อันนี้ก็คือใบสุดท้ายแล้วครับ
เทปอลูมิเนียม 27 ชั่วโมงครับ ทำบัญชี 27 ชั่วโมง ไม่คิดเลยครับว่าจะใช้เวลานานขนาดนี้ มาดูผลงานกันดีกว่า นี่ อ๋อ นี่คือผลงานผม ทำเสร็จหมดแล้ว ให้ตายเถอะครับ ต้องกดไลค์ให้แล้วครับ ใครยังไม่กด Subscribe ต้องกด Subscribe ให้แล้วนะครับ ก็ผมทำข้อมูลครบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูผลกัน โอเค มาเลื่อนลงมา นี่คือตั้งแต่ 2017 ครับ โอ้ ประมาณ 4 ปีได้อะ ว้าว ค่าขนมเยอะมากอะ อุ้ย โอเค โอ้ <laughs> ซ่อมรถแพงนะครับ 40,000 คือมันบอกอะไรได้บ้างไหม รู้สึกว่ายังไง โอ้ โอเค นี่นะครับ ค่าใช้จ่ายของผมนะ เฮ้ย ตั้งแต่ 2017 มาเนี่ย ก็คือ โอ้ ก็แรนดอมมานะ มันก็ใกล้เคียงเดิมนะครับ เอาจริงๆเลยโห ใกล้เคียงเดิม แต่ว่าข้อมูลไม่ครบนะครับ ไม่รวมค่าอาหารเช้า อาหารกลางวัน อาหารเย็น ก็คือมีข้อมูลเฉพาะเนี่ย เท่าที่เก็บไว้ได้ ก็คือไม่ต่ำกว่านี้ แล้วก็อาจจะเยอะกว่านี้ไม่มาก หรือว่ามากก็ไม่รู้ ว้า ก็ต่อไปนี้คงจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ มันจะได้ไม่หมักหมมขนาดนี้นะ แล้วก็ผมคงจะมีวินัยทางการเงินดีขึ้น อ่ะครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ รู้ผลรู้อะไรแล้ว ทุกคนอาจจะแบบสงสัยว่า เฮ้ยพี่โหทำมา 27 ชั่วโมงเนี่ย เพื่อแค่นี้เหรอ มันได้ผลอะไร แล้วมันดียังไง ก็ผมนั่งนึกๆดูนะ โห มันได้ทบทวนตัวเอง คือผมทำเนี่ย ผมเห็นตัวเองนะ ย้อนไป 4 ปีเลยนะครับ จริงๆมันก็คือช่วงเวลาที่ตั้งแต่ผมเริ่มทำ YouTube เลย มันเห็นตั้งแต่คลิปผมซื้อของทำคลิปนู้นคลิปนี้คลิปนั้นก็เห็นหมดเลยว่าอ๋อเราทำคลิปนี้ตอนนั้นเป็นอย่างนี้ทำคลิปนั้นเป็นอย่างนี้มันได้ทบทวนตัวเองมากๆครับแต่ถ้าเกิดทำระยะเวลาสั้นมันก็ได้ทบทวนระยะเวลาสั้นมันก็เรียกว่าอะไรได้ feedback เร็วๆแต่แบบมาทำย้อนหลัง 3-4 ปีอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบทบทวนรอบใหญ่ <laughs> ถ้าทำสัปดาห์ละครั้งเงี้ยมันก็เหมือนได้จัดระเบียบสมองอะไรเงี้ยครับมันก็ช่วยด้านจิตใจช่วยด้านพฤติกรรมเราได้เยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมว่าการนั่งทำอะครับไอตอนจังหวะจดจังหวะพิมพ์อะไรเงี้ยครับช่วงเนี้ยสมองมันได้ทำงานมันได้แบบระลึกไปว่าเราทำแบบนี้เราจะตั้งปณิธานว่าฉันจะกินอาหารน้อยลงจะกินขนมน้อยลงหรืออะไรเงี้ยช่วงเวลาตรงนี้มันเหมือนได้คุยกับตัวเองด้วยก็เป็นช่วงเวลาสำคัญอีกอย่างหนึ่งผมบอกเลยว่าถ้าอยากรวยครับต้องทำบัญชีถ้าเรามีตังค์เยอะๆเนี่ยจะไปลงทุนซื้อหุ้นซื้อคริปโตทำธุรกิจอะไรเงี้ยต้องทำบัญชีเพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆเลยครับที่แบบเราเริ่มทำบัญชีได้ก่อนก็คือเนี่ยบัญชีรายจ่ายไม่ต้องมีรายรับด้วยทำบัญชีรายจ่ายอย่างเดียวเพราะรายรับส่วนใหญ่มันก็จะมั่นคงใช่ไหมเป๊ะๆๆมาตลอดใช่ไหมถ้าเกิดทำงานประจำบัญชีรายรับก็จะง่ายๆส่วนบัญชีรายจ่ายเนี่ยทำปุ๊บเราได้รู้จักแบ่งประเภทได้รู้จักอะไรเงี้ยอย่างน้อยๆมันเป็นการฝึกเริ่มทำบัญชีเบื้องต้น ถ้าเกิดเราไปเล่นหุ้นเราต้องบันทึกบัญชีเยอะแยะใช่ไหมทำคริปโตต้องบันทึกบัญชี transaction เยอะแยะมากมายถ้าไม่ทำมันก็เละเทะครับมันไม่มั่นคง มันอาจจะได้กำไรตอนได้กำไรก็ดีแต่มันมีช่วงขาดทุนช่วงขาดทุนเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ทำบัญชีมันโหจบกันครับเพราะฉะนั้นการทำบัญชีมันก็นั่นแหละทำให้ทำธุรกิจมั่นคงทำอะไรมีวางแผนการลงทุนได้อะไรอย่างนี้ก็ลองทำดูครับทำสักปี2ปีก่อนก็ได้ครับเป็นพื้นฐานการทำบัญชีจะได้มี skill นะนิดนิดหน่อยๆก็ลองทำดูครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็มี Facebook IG TikTok เลยครับก็ไปตามดูได้แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย